ไมล์สี่หมื่นเท่านั้นครับกับ X Series หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า สีขาวแบบนี้นานๆจะเข้ามาทีไม่ได้เข้าร้านมานานมากๆแล้วนะครับผมใครรออยู่รีบมาจัดเลยนะครับผมคันนี้มาพร้อมชุดแต่งนะ sport bar เดิมๆจากโรงงานชุดแต่ง X Series แท้นะครับยางปี สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สี่ เส้นออปชั่นจัดเต็มนะฮะไม่ว่าจะเป็นกุญแจ Smart Entry นะครับเบาะหนังนะครับตอนนี้เบาะฝั่งคนขับนำไปสปาให้อยู่นะครับแต่ภายในสภาพสวยมากๆแทบไม่ต่างจากรถใหม่เลยครับพวกจอกลางกล้องถอยมีให้พวงมาลัย multi นะครับมาพร้อมระบบ cruise control นะครับผมนะฮะไมล์สี่หมื่นราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมครับชมคลิปเต็มนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับวันนี้มีรถเข้าใหม่ครับกระบะสี่ประตูนะครับมาแนะนำกันนะฮะรอบนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับ หนึ่งจุดเก้า X Series คันนี้ต้องบอกได้เลยว่าไม่ได้มีเข้าร้านมานานแล้วนะครับสำหรับที่เป็นรถสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็รอบนี้ได้ไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับสามารถฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับใครที่รายได้ สอง เท่าของค่างวดนะฮะซื้อคนเดียวจบได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำนะครับผมตอนนี้รถอยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพแล้วก็สปาอยู่นะฮะยังไม่เรียบร้อยดีบอกคนขับถูกนำไปสปาให้อยู่นะครับผมแต่ว่าคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพแรกรับดีมากนะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวครับเจ้าของเดิมเนี่ยใช้ถือว่าทนุถนอมมากครับเพราะว่าดูสภาพตัวรถแรกรับเนี่ยถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับสังเกตรถเข้าใหม่ครับยังไม่ได้ผ่านการล้างเนี่ยจะเป็นยังไงของเรานะกรอบป้ายยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์นะครับผมนะครับกระจังหน้าของเขาเป็นสีดำนะฮะตกแต่งด้วยเขี้ยวที่เป็นสีแดงแบบนี้นะฮะดูสวยนะครับแล้วก็ดูสปอร์ตนะครับผมตัวระบบไฟหน้าครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะช่วยส่องสว่างในเวลากลางวันแล้วก็เพิ่มความสวยงามครับถัดมาด้านล่างครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะฮะอยู่ด้านล่างครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฝั่งนี้สภาพโคมไฟสวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกันครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆมานะครับผมส่วนเส้นสายฝากระโปรงเหลี่ยมสันทุกอย่างยังคมสวยชัดเหมือนเดิมครับผมนะคือสีเดิมโรงงานครับสีขาวแบบนี้นะนานๆจะเข้ามาทีครับหายากมากแล้วก็รอบนี้ผมได้เป็นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดาแบบหกสปีดสำหรับคนที่ต้องการความประหยัดนะครับแล้วก็อัตราการเร่งแซงที่ดีขับสนุกนะคันนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับผมมาพร้อมชุดแต่งรอบคันเดิมๆจากโรงงานนะเป็นชุดแต่ง X Series แท้จากโรงงานเลยนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็รวมทั้งประหยัดค่าภาษีด้วยนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะสภาพดีมากแรกรับเนี่ยคือถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่างเช่นตัวล้อเนี่ยก็เป็นล้อเดิมเนี่ย สภาพสวยนะเป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะฮะสีดำแบบนี้นะแล้วก็ส่วนตัวยางเนี่ย คันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางเมื่อไม่ไม่นานนี้เองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาปียางก่อนจริงๆผมเช็คแล้วก่อนรีวิวนะครับคือมันเป็นยางปี สองพันยี่สิบห้าอ่ะนี่ครับ ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะสภาพดอกยางยังลึกยังเหลือนะฮะใช้ต่อกันต่อยาวๆเลยนะครับซุ้มล้อนี่ครับเดิมเลยนะฮะโช้คเดิมนะครับนี่นะฮะเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะโป่งต่างๆยังคมยังสวยชายบันไดด้านข้างนะฮะสวยไม่มีรอยเบียดมานะครับตัวนี้โลโก้ X Series เดิมๆจากโรงงานนะเพิ่มความสวยความหล่อเลยกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวครับปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะสีเดียวกับตัวรถนะครับผมติดในส่วนของฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อม sport bar หล่อๆแบบนี้มาให้เลยนะครับผมส่วนตัวมือจับประตูนะครับตัวนี้ได้กุญแจ keyless ครับ Smart Entry สามารถปลดล็อกรถตรงมือจับประตูตรงนี้ได้เลยครับกุญแจรีโมทหน้าตาแบบนี้นะฮะพกกุญแจไว้กระเป๋ากางเกงแต่ตรงนี้ปลดล็อกรถล็อกรถได้เลยครับ มาดูภายในภายในอย่างที่ผมแจ้งไปนะคือตอนนี้เบาะเนี่ยถูกถอดไปสปาอยู่เนื่องจาก ปกติแล้วรถไม่ประมาณ สี่หมื่น วิ่งประมาณ สี่หมื่น ใช้งานประมาณเนี้ยรถมันจะ ถูกใช้งานเฉพาะฝั่งคนขับซะมากกว่าส่วนเบาะอื่นเนี่ยถ้าไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะฮะเนี่ยผมให้ดูเลยนะฮะเบาะเนี่ยด้านคู่หน้าเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะยังตึงยังแน่นเหมือนไม่ผ่านการใช้งานมาเลยครับพวงมาลัยเนี่ยครับ multifunction ครับตัวนี้หุ้มหนังอย่างดีนะฮะเดินด้ายด้วยสีแดงนะฮะสวยเลยนะตะเข็บต่างๆครบถ้วน ไม่ฉีกไม่ขาดไม่ช้ำนะฮะถือว่าจะใช้ใช้ค่อนข้างดีนะไม่มีรอยเล็บรอยข่วนมามีระบบ cruise control ให้รับสายวางสายได้ครับมีจอกลางมีกล้องถอยให้นะครับส่วนตัวแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะเน้นใช้งานง่ายๆทนทาน เกียร์ manual แบบหก speed นะครับเน้นความประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราการเร่งแซงที่ดีนะครับผมมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะฮะก็ประหยัดค่าน้ำมันอ่าประหยัดเรื่องภาษีด้วยนะครับที่วางแขนวัสดุหนังสภาพสวย นะฮะคอนโซลสภาพดีมากครับผมนะแดชบอร์ดสภาพคือไม่มีซีดไม่มีจางเลยตัวนี้พวกสติกเกอร์ตัวเดิมๆจากโรงงานเนี่ยยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ลอกออกนะครับดูตามซอกตะเข็บเดิมๆนะฮะไม่มีรอยขยับ นะฮะมาแต้มสีโรงงานอยู่ครบนะฮะแป้นเบรกคันเร่งนะฮะหรือว่าตัว คลัตช์นะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักหรือว่าช้ำมานะฮะแผงประตูด้านหน้าฝั่งขวาสภาพเรียบร้อยดีครับแผงประตูตกแต่งด้วยหนังตรงนี้นะฮะเดินด้ายครบถ้วนครับที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะฮะเป็นออโต้ฝั่งคนขับครับนะฮะดูซอกตะเข็บเดิมๆรอยอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบๆเลย นะฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมอันนี้คือสภาพเข้าใหม่เลยนะฮะปรับสภาพอยู่สติกเกอร์มอกเดิมโรงงานเนี่ยพวกสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ ฟอนต์นะฮะน็อตไม่ขยับไม่แกะครับนะฮะบอกได้ว่าสภาพดีมากๆคันนี้ย้ำอีกทีว่าไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับนะฮะราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะประมาณนี้นะเครดิตดีจัดเต็มได้เลยนะครับผมรายได้สองเท่าของค่างวดจัดเต็มได้เลยครับ ด้านหลังครับนะฮะตัวนี้ X Series ได้แอร์มาให้นะฮะแอร์ด้านหลังนะมีช่องชาร์จมือถือตรงนี้ให้นะครับ ขออนุญาตเอาเบาะเก็บตรงนี้ก่อน นะพอดีพับเบาะไว้เนี่ยข้อดีคือตรงนี้มันพับเบาะได้ด้วยนะฮะ นะทำให้การเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะค่อนข้างจะครอบคลุม ดูเบาะด้านหลังนะฮะถ้าไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับนะมันใช้งานเฉพาะเบาะด้านหน้าผมว่าคันนี้เน้นขับคนเดียวมากกว่านะครับเบาะด้านหลังก็เลยสภาพเป็นประมาณนี้นะไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเยอะเลยนะครับแผงประตูประตูสภาพสวยนะฮะตรงนี้อาจจะรอยสกปรกเป็นรอยคราบนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะครับ ซอกนะฮะน็อตฝั่งนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับครับนะสรอยสปอร์ตแมทอาร์ตมาร์กแต้มสีโรงงานอยู่ครบๆเลยนะครับตามซีลตามประตูรอยอาร์ตเดิมมาร์กแต้มสีอยู่ครบครับนะฮะตัวถังเดิม body เดิมๆครับ นะฮะพวกแชสซีต่างๆนะฮะอันนี้เดิมเลยนะครับไม่มีรอยสนิม นะฮะรถไม่ได้ผ่านการจมน้ำแช่น้ำมาครับ ตัวด้านหลังเนี่ยยังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะเป็นแบบ แอล อี ดี อยู่ด้านบนนะฮะตรง sport bar นะครับนะฮะด้านท้ายสวยๆเลยไฟท้ายของ D-Max ต้องบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะฮะก็ไม่แปลกใจนะที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะถ้ายังไงใครซื้อไปแล้วจอดดีๆนะฮะเดี๋ยวไฟท้ายหายนะครับผมนะฮะเตือนไว้ก่อนนะฮะนี่ครับโคมไฟด้านหลังสวยนะครับโลโก้อยู่ครบๆเลยนะฮะเป็นตัวกระบะที่หล่อมากๆครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยสำหรับคันนี้นะครับผมนะฮะขับหล่อขับเท่หรือว่าใช้ในครอบครัวก็ได้หมดนะครับกล้องถอยมีให้นะครับมือจับประตูนะฮะสวยๆเลยมันเป็นแบบสีขาวมุกอ่ะ คือตัวนี้เป็นสีขาวมุกเลยนะครับโลโก้ X Series หล่อๆขนาดนี้เลยนะครับผมนะฮะไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับใช้งานน้อยมากๆครับนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ใครรออยู่ครับไมล์น้อยนะครับอยากได้เครื่องขนาด หนึ่งจุดเก้า เน้นความประหยัดเน้นอัตราการเร่งแซงที่ดีเพราะว่าได้เกียร์ธรรมดานะครับแบบขับสนุกนะครับหรือว่าอยากประหยัดน้ำมันตอบโจทย์เช่นเดียวกันอยากหล่อก็ตอบโจทย์ใช้ในครอบครัว ก็ตอบโจทย์นะสำหรับคันนี้ครอบคลุมมากครับสำหรับตัวสี่ประตูยกสูงคันนี้เลยนะครับ นะสำหรับตัว แม็กไลเนอร์ด้านหลังก็นะสภาพดูแล้วถ้าไม่ได้ผ่านการใช้งานนะ ผมว่าส่วนใหญ่แล้วหนักไปทางวิ่งกระบะเปล่าซะมากกว่าคันนี้ นะฮะเส้นสายฝั่งนี้นะฮะยังคมสวยชัดนะสีผิวสม่ำเสมอกันครับไม่มีสีโดดหรือว่าสีเพี้ยนมาเนี่ยครับดูด้านในไม่มีรอยสนุงสนิมใดๆเลยนะครับรอยเบียดเนี่ย นะครับถ้าไม่ได้ผ่านการเบียดมาเลยนะครับเจ้าของเดิมก็ใช้งานน้อยครับทนุถนอมครับ นะฮะตัวชายบันไดก็สภาพสวยไม่มีรอยเบียดมานะฮะดูตามตามสภาพแผงประตูเนี่ยโหสวยเลยนะครับที่วางคงวางแขนวัสดุยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับผมนะฮะก็คือต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้ผมว่าถ้าล้างแล้วก็สปาเสร็จเนี่ยเอาไปจอดเนี่ยถ้าไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงนะขนาดรถใช้งานคือรถมันใช้งานน้อยอยู่แล้วอะใช้งานแค่ สี่หมื่น โลแต่ว่าใช้งานถนอมมากครับ กุญแจ Smart Entry ใช้ได้ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่นะครับตัวนี้ก็สะดวกมากครับ แผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายเรียบร้อยดีครับไม่โทรมไม่ช้ำนะที่วางแขนวัสดุหนังตะเข็บเดินได้ครบถ้วน ซอกด้านแก้มน็อตก็ไม่มีกัดไม่มีขยับไปนะครับมาร์กแต้มสีโรงงานอยู่ครบซอกเดิมแห้งไม่มีรอยพ่นสีทำสีมานะครับ นะสำหรับภายในสภาพสวยมาก นี่ครับดูได้เลยฟอนต์เดิมโรงงานนะฮะตะเข็บเดิม นะฮะพาไปรับชมแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับเหมือนทุกคนเข้ามาดูรถตัวจริงกับผมที่เพชรยนต์ คนไหนนะครับดูรถแล้วไม่สะดวกเดินทางมาดูตัวจริงนะครับยินดีนะครับผมจองจัดไฟแนนซ์มีไฟแนนซ์ออกไปเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกนะครับหรือว่าถ้าอนุมัติแล้วไม่สะดวกเดินทางมารับรถมีบริการจัดส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวถัดมาครับเข้ามาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็น ดี ดี ไอ Blue Power นะครับขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตรก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องความประหยัดความทนทานนะครับผมนะฮะดูสภาพห้องเครื่องเนี่ยเหมือนรถใหม่เลยนะครับผมเนี่ยตามคานนะยังตรงยังสวยอยู่เลยนะครับจุดยึดจุดเชื่อมต่างๆหัวน็อตไม่มีแกะ มาร์กแต้มสีโรงงานอยู่ครบๆครับซอกด้านในไม่มีรอยแกะรอยขยับรวมถึงฝากระโปรงเดิมโรงงานมีแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยครับคานหม้อน้ำด้านหน้ายังตรงยังสวยนะครับผมนะฮะตามจุดมาร์กแต้มสีโรงงานอยู่ครบ นะฮะแผ่นเพจตัวรถเดิมโรงงานนะตัวมาร์กสีอยู่ครบเลยนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับครับรวมถึงซอกด้านในเช่นเดียวกันแล้วก็ห้องเครื่องสภาพสวยเลยนะครับผม นะมีแผ่นกันความร้อนรูรูระบายความร้อนยังคมยังสวยอยู่เลยนะครับผม สรุปจุดเด่นของรถคันนี้เลยนะครับก็ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะเกียร์ธรรมดาแบบหกสปีดนะก็ข้อดีก็คืออ่าอัตราการเร่งแซงที่ดีแล้วก็ขับสนุกนะครับผมมาพร้อมชุดแต่งรอบคันไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับเป็นชุดแต่งเดิมจากโรงงานรออยู่แล้วครับไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับกับ D-Max X Series หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับผมรถปี สองพันยี่สิบสอง ครับสนใจทักมาคุยกับผมได้เลยเบอร์โทรทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามกดแชร์ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ